เอาละค่ะกรณีเปิดหวอพาเสี่ยกินก๋วยเตี๋ยวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก Facebook ของท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สภาปฏิรูปแห่งชาติรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐชิตพงศ์เขียนขึ้นมาบอกว่าเล่าเรื่องเหตุเกิดขึ้นที่ถนนนิพัฒน์อุทิศสองซึ่งตรงนั้นน่ะมีร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อลือชาอยู่ใกล้กับสี่แยกนะคะตรงกลางเมืองหาดใหญ่คือท่านไปเจออ่ะเห็นการปิดถนนน่ะแล้วก็มีรถไฟกระพริบกระพริบนำทางนำทางมาแล้วก็มีรถมีรถตำรวจนำทางมีรถนำทางอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีรถของของของคนใหญ่คนโตตอนแรกเนี่ยผู้คนก็วุ่นวายกันหมดเลยเพราะว่าเป็นการปิดถนนข้างหน้าเลยเนื่องจากว่าจอดรถซ้อนสองคันอ่ะจอดซ้อนคันกันเขาก็นึกว่ามีคนป่วยปรากฏว่าไม่ใช่หรอกที่ลงมาเนี่ยกลายเป็นคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวมาสองวันแล้วด้วยนะคะวันแรกก็ทำแบบนี้วันที่สองก็ทำแบบนี้ปรากฏว่าพอท่านอาจารย์ประเสริฐชิตพงศ์น่ะท่านขึ้น Facebook ไปเนี่ยค่ะปิดเส้นถนนเกลี้ยงขาวอย่างนี้เลยค่ะแล้วจอดซ้อนคันจอดซ้อนคันด้วยและปิดเกลี้ยงอย่างนี้เลยเพื่อจะกินก๋วยเตี๋ยวทีนี้ปรากฏว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ติฉินนินทากันสิว่าทำอย่างนี้ได้อย่างไรถนนเป็นของสาธารณะคืออยากจะกินก๋วยเตี๋ยวก็จอดแล้วเดินไปสิทำไมถึงต้องไปจอดกันถึงหน้าร้านทำไมต้องมีรถนำตำรวจล่ะแล้วรถนำอ่ะเป็นเสียภาษีประชาชนนะน้ำมันของประชาชนนะจ๊ะทำไมถึงเอาไปใช้ในกิจการให้กับคนอื่นไปกินก๋วยเตี๋ยวก็
อืม เหรอ ฮะ อา
ความร้อนไปถึงนายกรัฐมนตรี
ครับ
ร้อนร้อนอ่ะเหมือนร้อนอาดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาก็เลยให้ภาคเก้า
อืม
ภาคแปดเนี่ยวิทยาแก้วพาราไดใช่ไหม อันนี้ภาคเก้าฉันก็แวะไปหน่อยภาคเก้านายกบอกว่าให้ภาคเก้าเนี่ยชี้แจงมาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีรถนำพาเสี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวต้องปิดถนนให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ไม่ใช่ ครับ
ก็ดำเนินการส่งไปให้นายกรัฐมนตรีข่าวก็จบเพียงแค่นี้คนก็อ้าว
อืม
มันคาใจก็มันคาใจว่าสรุปแล้วเป็นใครมีสี่คนค่ะที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอันนี้ไม่นับรถนำนะกับขบวนรถตำรวจต่างๆนะอันนั้นไม่ต้องเข้าไปปิดถนนอย่างเดียวสี่คนเนี่ยนะคะอันนี้จากแหล่งข่าวกล่าวว่านะ
ครับ อืม
สี่คนคือหนึ่งตำรวจใหญ่จากนครศรีธรรมราชเพราะเสี่ยสองคนนี้ไปทำธุระที่นครศรีธรรมราชมา
ครับ
แล้วก็มาหาดใหญ่
อืม
หนึ่งตำรวจใหญ่นครศรีส่งไป สองตำรวจใหญ่จากหาดใหญ่นั่นแหละต้องมาดูแลรับรอง
อ้าว ตำรวจอีกแล้ว
นะ สาม หนึ่งในนี้คนผู้ชายคนนี้เป็นหนึ่งในสี่แก๊งออฟโฟร์ สมัยตอนคุณสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วตั้งโต๊ะบัญชาการศูนย์บัญชาการอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยรางน้ำนี่เป็นหนึ่งในสี่ซึ่งไม่ใช่คุณเนวิน
Gang of Four อืม ครับ
เหลืออีกสามไปเดากันเอาเอง
อืม ๆ ๆ
และสี่เป็นเสี่ยขายของชำร่วยให้ชาวต่างชาติเวลาเดินทางเข้าเดินทางออกประเทศไทย
ครับ อ๋อ
เราเรียกเขาอย่างนี้เขาจะเขาจะมีเขาจะฟ้องเราหมิ่นประมาทไหมว่าเสี่ยขายของ
นึก นึกออกยังผมนึกไม่ออกไม่รู้ออกว่าใคร
เสี่ยขายของชำร่วย
นึกไม่ออกว่าใคร
เขาจะหาว่าเราดูถูกเขาไหมวะ
เออแต่ว่ารวยมากเลย
เสี่ยขายของชำร่วย ให้ชาวต่างชาติเวลาเดินเข้าเดินออกในเมืองไทย
ของชำร่วย อ๋อ
อ่า
รวยมากเลย
รวยมากเลยสิรวยมากเลยสิแต่จะกินก๋วยเตี๋ยวทั้งทีต้องมีตำรวจนำอ่ะคือเสี่ยนะคะเรารักเสี่ยมากเหมือนกับเรารักร้านร้านน้ำหอมที่ที่เสี่ยขายด้วยเพราะนั้นเวลาเสี่ยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเสี่ยไม่เห็นต้องเอารถนำไปเลยเสี่ยเช่ารถอยู่แล้วเสี่ยมีฮอเสี่ยทำได้เดินไปกินเหมือนคนปกติอ่า
ครับ อืม ครับ ครับ
ไป
นี่แหละฮะเรื่องที่เราต้องปฏิรูปกันเนี่ยมันมีหลายเรื่องอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีวันนี้เปิดเผยนะครับหลังจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปในด้านต่างๆตามกฎหมายที่ออกมาแล้วพรบแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศ แล้วก็อีกกฎหมายฉบับหนึ่งพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติก็จะมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะตั้งภายในสามสิบวันครับสำหรับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติโดยมีทั้งกรรมการโดยตำแหน่งและผู้ทรงคุณวุฒิสิบเจ็ดคนสรรหาอีกสิบเจ็ดคน แล้วก็จะมีการตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับคนที่จะเข้ามาก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านอะไรต่อมีอะไรนะครับนี่คือยุทธศาสตร์ชาติส่วนปฏิรูปประเทศทั้งหมดสิบเอ็ดคณะเป็นอย่างน้อยคณะละสิบห้าคน นายกรัฐมนตรีให้แนวทางมาว่าส่วนหนึ่งจะดูบุคคลที่เป็นสมาชิกสปท ที่พ้นวาระไปแล้วสปท แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่พรรคการเมืององค์กรต่างๆสามารถเสนอเข้ามาได้ครับ เสนอชื่อกันเข้ามาใครอยากจะทำงานด้านปฏิรูปอะไรพรรคการเมืองหน่วยงานประชาสังคมเสนอชื่อเข้ามานะครับก็จะเอามาทำเป็นบัญชี ตามอาชีพต่างๆตามสาขาต่างๆเพราะนายกบอกว่า ยังมีอีกหลายชุดที่จะต้องใช้คนมาช่วยกันในการเดินหน้าประเทศคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติอาจจะเอามาจากบัญชีเหล่านี้เข้ามาด้วยสวอีกสวก็จะต้องใช้คนอีกเยอะนะครับแล้วก็คณะกรรมการปฏิรูปครับเพราะฉะนั้นเสนอชื่อกันเข้ามาโดยรองนายกวิษณุจะเป็นคนรวบรวมรายชื่อทำเป็นบัญชีเพื่อเสนอนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ แล้วก็วันนี้ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญองค์คณะตุลาการมีการประชุมพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องของกกตที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยร่างกฎหมายกกตนะครับว่าขัดรัฐธรรมนูญ ปรากฏว่าวันนี้คุณพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญแถลงครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากไม่รับคำร้องของกกต เนื่องจากการส่งคำร้องของกกตไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญเพราะตอนนี้เป็นเพียงร่างกฎหมายเท่านั้นครับ นี่ก็คือเกี่ยวกับการบ้านการเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ ค่ะเบรกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ